สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการเพิ่มคนดูไลฟ์สดใน TikTok ครับก็ทำยังไงก็สามารถรับชมพร้อมกันเลยเนาะ อ่ะเราก็มาเลือกไลฟ์ที่เราจะต้องการเพิ่มนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะขึ้นไลฟ์สดก็สามารถอ่ากด อ่าก๊อปลิงก์ตามผมเลยเนาะ ก็จะเป็นลิงก์นี้ครับผมเป็นลิงก์ไลฟ์สดของวิดีโอเราเนาะอ่ะแล้วก็ก๊อปเข้ามาครับผมนะ ก็จะเป็นอ่า เอช ที ที พี ครับแล้วก็ www ครับตามด้วย TikTok แล้วก็ตามด้วยอ่า แอดไลฟ์ของเราเนาะก็จะเป็นลิงก์ที่ถูกต้องเนาะ แล้วก็คัดลอกเข้ามานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราจะปั๊มในวันนี้ครับผมก็จะเลือกใช้ตัวเว็บ อ่า KMM-TH ในการปั๊มนะครับผมใครที่อยากใช้งานผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ หรือว่าจะ search ใน Google โดยตรงก็ได้ครับพิมพ์คำว่า KMM-TH จุด ซี เอ็ม ก็จะเจอกับเว็บไซต์นี้เว็บไซต์แรกเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับมาขับลองซื้อใหม่นะพอสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาที่หมวดหมู่นะครับผมตรงนี้ก็จะอาหาเนาะ มันก็จะมีให้เราเลือกครับทั้ง YouTube TikTok ไอ จี ครับแล้วก็คนไทยก็มีเนาะ แล้วก็เลื่อนหาเลยเลยครับก็จะเจอคำว่าเพิ่มคนดู stream ไลฟ์สด TikTok อย่างนี้ก็แล้วก็กดเข้ามานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบริการของเรานะครับก็จะมีเลยครับสิบห้านาทีสามสิบนาทีเนาะแล้วก็ส่งถึงหกสิบนาทีเลยนะครับแล้วก็จะสตาร์ทดูสักประมาณสิบห้านาทีแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายลักษณะด้วยครับว่าต้องทำยังไงเนาะอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ถูกต้องครับที่ผมบอกไปข้างต้นวิดีโอเนาะ ก็ใส่ลิงก์ครับที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ครับก็วางมาเลยเนาะอ่าตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยคนครับสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งแสน คนต่อไลฟ์นะครับผมนะ ก็จะ test ให้ดูสักประมาณหนึ่งร้อยคนครับผมค่าบริการอยู่ที่ยี่สิบหกบาทเนาะ อ่ะถามว่ามันซื้อแล้วมันจะคุ้มยังไงครับแล้วว่าจะช่วยอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับว่ามันช่วยดันฟีดจริงไหมนะครับ ตัวนี้ครับคนรับชมมีประมาณอยู่ยี่สิบห้าคนเนาะเรารอสักครู่นะครับว่าคลิปของเราที่ปั๊มไปครับมันจะติดฟีดไหมนะครับนะ นี่ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับไม่เกินนะมันก็จะทำการให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับใครที่สมัครเข้ามาแล้วครับยังไม่มียอดเงินตรงนี้นะแล้วก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องทางการชำระเงินของเว็บไซต์นี้ครับทั้งสแกน คิว อาร์ ธนาคารแล้วก็ True Wallet ครับแล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะผมนะใครเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็จะรับ รับโบนัสฟรีเนาะแล้วว่าเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปก็ จะรับโบนัสฟรีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็จะเขียนบอกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมของเราเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าโอเคครับตัวนี้ก็รีดูเลยครับว่ามันขึ้นอย่างนะผม ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับก็รอสักครู่ผมเนาะ ยี่สิบเจ็ดคนครับคนดูประมาณเนาะ แล้วว่าใครที่ติดปัญหาหรือว่าอยากจะติดต่อแอดมินก็มากดคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ครับก็จะมีช่องทางการติดต่อทางไลน์เนาะ ทำการเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเข้ามาเรื่อยเนาะสี่สิบสองคนแล้วนะครับ ห้าสิบสี่คนโอเคครับ ตอนนี้ระบบก็กำลังดำเนินการเนาะ แล้วก็สามารถมาติดตามครับประวัติการซื้อได้ตรงนี้เนาะก็กดเข้ามานะครับผม อ่ะทีนี้ก็กำลังเดินการนะครับเข้ามาขึ้นเสร็จแล้วมาขึ้นเขียนคำว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะแล้วก็สามารถเติมยอดเข้าไปได้อีกเนาะ ถ้าใครจะเพิ่มเวลาครับหรือว่าจะเพิ่มอ่าคนดูก็สามารถปรับแต่งได้นะคนเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับสังเกตว่าตอนนี้ครับคนดูก็จะไหลเลยเนาะ ปิดมันก็จะติดนะครับผม มาดูเรื่อยๆว่าคนดูจะเพิ่มมากกว่านี้ไหมเนาะ ตัวนี้ก็สามารถเป็นไลฟ์อะไรก็ได้คนนั้นในที่ตกครับเพียงเป็นแค่ไลฟ์สด TikTok พอครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไลฟ์ขายของครับไลฟ์ขายเสื้อผ้าอะไรก็ได้นะครับผมนะ ใครที่ต้องการเพิ่มยอดทางโซเชียลครับหรือว่าเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดให้มันเพิ่มความน่าเชื่อถือแล้วก็ช่วยดันฟีดแบบนี้ก็แนะนำเป็นตัวเว็บ เค เอ็ม เอ็ม เลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ครับคนดูขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนก็ถือว่าติดฟีดอยู่นะคนนะถือว่าคนดูเข้ามาเพิ่มประมาณ อ่ายี่สิบกว่าคนได้ครับยี่สิบหกคนนะเพราะว่าของเดิมมีประมาณอ่ายี่สิบคนนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปั๊มเข้าอีกประมาณหนึ่งร้อยคนครับตัวนี้มีประมาณโดยรวมครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนเนาะถือว่าเพิ่มเข้ามาเยอะเลยนะครับผมนะ มันก็จะดันเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ระบบทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามันหมดไปเวลาประมาณสิบห้าที่เราสั่งซื้อไปนะมันก็คุณดูมันก็จะหายไปครับตามเวลาที่เราสั่งซื้อแล้วว่าเลือกเวลาที่เราสั่งซื้อเนาะ ถ้าเพื่อนต้องการเวลาเยอะก็สามารถปรับแต่งเป็นสามสิบนาทีครับหรือว่าเก้าสิบนาทีนะก็จะอ่าอยู่ตามครบเวลาที่เราสั่งซื้อเลยนะครับผม โอเคครับถือว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ขึ้นจริงแล้วก็ช่วยดันฟีดแน่นอนครับสำหรับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม เนาะใครที่อยากใช้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้อาได้ description แล้วก็ลองมาสมัครกันนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม